สวัสดีครับ นี้จะมาแชร์เรื่องประสบการณ์ของตัวผมนะครับ ก็ประมาณใบขับขี่หาย ตอนนั้นหายทั้งกระเป๋าตังค์เลย ก็มี <coughs> ใบขับขี่ ต่างๆครับ ชนิดรถต่างๆ บัตรประชาชน แล้วผมก็ได้ไปที่ แจ้งความที่สถานี เขาก็ให้ ใบมาใบหนึ่ง แต่มารู้ตอนหลังว่า มันใช้แทนใบขับขี่ไม่ได้นะ แจ้งหายเพื่อมีคนพบเจอได้ส่งคืนเท่านั้นเอง แล้วผมก็ ไป ต่อ ทำเรื่องใบขับขี่ในที่ท้องที่นั้นนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่จังหวัดอำเภอปราณบุรีประจวบ พอไปถึง ขนส่งก็ให้ ไปทำบัตรประชาชนมาก่อนนะครับ ซึ่งบัตรประชาชนผมก็หาย ผมก็เลยเดินทางไปที่ อำเภอ ปราณบุรี ไป รอต่อคิวเรียงคิว ก็ได้พบว่า ผมไม่มีหลักฐานอะไรอย่างอื่นเลย ไม่ใช่ ในตัวผมเนี่ยจะมีหลักฐานอะไรได้บ้าง ผมก็เหลือแต่ ไอ้ สมุด อะไรนะ จดทะเบียนรถยนต์ รายการต่อภาษีอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ที่มีเลขบัตรประชาชนผมอยู่ นึกได้ค้นได้ ผมก็เอามาให้เขา ก็คือผ่านนะครับ ทำบัตรประชาชนได้ การที่มีสมุด เจ้าของรถ ก็สามารถทำได้นะครับ ต่อจากนั้นก็จะ ทำการ ถ่ายรูป ใหม่นะครับ ที่อำเภอ แล้วก็ได้ ใบแจ้งความจากอำเภอมาอีกหนึ่งใบ ซึ่งอำเภอก็ออกมาให้ ครับ เสร็จแล้วผมก็เดินไปที่ขนส่งเดินทางไปที่ขนส่ง อำเภอปราณบุรีเหมือนกัน เพราะตอนนั้นผมไปดูงานที่ต่างจังหวัด ไปติดต่อ เขาบอกว่า ติดต่อวันนี้จะได้พรุ่งนี้ ประมาณนั้นผมก็ต้องรีบกลับวันนี้นะครับ ผมก็เลยยกเลิก กลับมา ที่ ราชบุรี มาต่อที่ราชบุรี แต่โอเคละบัตรประชาชนได้ละ เดี๋ยวมาต่อราชบุรี แล้วผมก็หาเวลาไปต่อไม่เกินอาทิตย์หนึ่ง ต่อที่ราชบุรี ก็รวดเร็วดีครับ บัตรหาย ผมมีบัตร กับ รถสี่ล้อตลอดชีพครับ ยังได้เหมือนเดิมครับ บัตรสี่ล้อตลอดชีพยังได้เหมือนเดิมครับเมื่อบัตรหาย โอเคผมได้มา ผมคิดว่าจะไม่ได้ซะแล้ว สำเร็จ ก็มี ขั้นตอนก็เหมือนต่อใบขับขี่ใหม่นะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ ไปก็ยื่นหลักฐาน บัตรประชาชนให้เขาแล้วก็แจ้ง ประสงค์ ก็มี บัตร รถเล็กรถใหญ่ หายบัตรประชาชนไม่บัตรประชาชนไม่ต้องครับรถเล็กรถใหญ่หาย เขาก็ทำมาให้เหมือนเดิม ก็ ราคาตามบิลที่เห็นนะครับ ไม่แพง แล้วก็ถ่ายรูปใหม่ ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องสอบปฏิบัตินะครับ ก็คือ ปฏิบัติหมายถึงว่าก็คือทดสอบสายตาหรือเหยียบเบรก ไฟแดงไฟเขียวอะไรเงี้ย ซึ่งขั้นนั้นไม่ต้องใช้ ในการต่อ ใบในครั้งนี้นะครับ ที่ผมลองมา ก็โอเคอยู่นะครับ ก็สรุปก็คือกระเป๋าตังหายที่ อำเภอปรานบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และต่อขนส่งที่นั่นไม่ได้ ไม่มีใบ บัตรประชาชน แต่ทำบัตรประชาชนที่นั่นได้ ด้วยเอกสารรถยนต์ แต่ไม่มีเวลาที่ จะต่อใบขับขี่ เพราะว่า ผมต้องเดินทางกลับราชบุรี ก็เลยต้องมาต่อราชบุรี เพราะว่าถ้าต่อที่ ปรานบุรี จะล่วงหน้าอีก1 วัน ถึงจะได้บัตร ผมก็เลยมาต่อที่ราชบุรี แล้วมาราชบุรีสักอาทิตย์หนึ่งผมก็เลยไปต่อ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ได้บัตร ครับ โอเคครับ เรียบร้อยดี ทั้งบัตร4 ล้อ 6 ล้อ โดยเฉพาะ4 ล้อตลอดชีพได้เหมือนเดิม ครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ คลิปนี้ขอสวัสดีครับ